ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 28 เมษายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมรอบบาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเป็นเกมเพลย์ออฟเกมที่ 3 การดวลกันระหว่างทางด้านทีมเจ้านกกระทุง New Orleans Pelicans ครับ เปิดบ้าน Smoothie King Center ตอนตี 2:30ตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของทีมพลังหนุ่มครับทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันตก Oklahoma City Thunder โดยโค้ชของเจ้าบ้าน New Orleans Pelicans ครับเป็นทางด้านวิลลี่กรีนครับวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชหนุ่มอย่างมาร์คเด็กนอตครับ โดยผลงานเกมล่าสุดที่ดวลกันครับเป็นชัยชนะของ OKC 2 เกมรวดครับโดยเกมล่าสุดเอาชนะไปได้ขาดลอยครับก็ชนะไปถึง 32 คะแนนครับจบด้วยสกอร์ 124-92 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นมหาเทพอย่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์เหมือนเดิม 33 แต้ม 3 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์เสริมด้วยเซนเตอร์ตัวเก่งอย่างเชดโฮมเกรน 26 แต้ม 7 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ครับและฟอร์เวิร์ดตัวเก่งอีกหนึ่งตัวอย่างจาเลนวิลเลียมส์ 21 แต้ม 5 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์สุดท้ายก็ไม่มีอะไรยากเย็นครับ OKC เอาชนะพิลิแคนไปแบบขาดลอยครับ ส่วนผู้แพ้อย่าง New Orleans Pelicans วันนั้นผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นโยนัสวอลานซูนัส 19 แต้ม 7 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์เสริมด้วยเฮอร์เบิร์ตโจนส์ครับ 18 แต้ม 2 รีบาวด์ครับแล้วก็ตัวความหวังอย่างเบรนดอนอินแกรมและซีเจแม็กคอลัมครับมีคนละ 18 และ 15 คะแนนเท่านั้นครับก็ไม่แปลกใจที่ทางด้าน New Orleans Pelicans ครับแพ้กับ OKC แบบขาดลอยครับและเกมนี้ก็เป็นโอกาสดีให้ New Orleans Pelicans ครับมีโอกาสแก้มือในบ้านตัวเองครับโดย point guard ของเจ้าบ้าน New Orleans ยังคงใช้ CJ แม็กคอลัมตัวเก่าดวลกับเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ครับซึ่งตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่าเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ถือว่าดูดีกว่ามากครับในนาทีนี้ครับ ส่วน shooting guard มือยิง 3 แต้มเบรนดอนอินแกรมต้องยกระดับตัวเองให้สูงกว่านี้ครับดวลกับดาวรุ่งอย่างโจสกิดดี้ครับแต่อย่างไรก็ตามชื่อชั้นของอินแกรมถือว่ายังคมอยู่เราไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับยังคงเป็นหน้าที่ของเทรเมอร์ฟี่ the third ครับลงมาดวลกับลูเจนส์ดอตเรื่องของเกมรับผมมองว่าลูเจนส์ดอตดูดีกว่าครับแต่เกมรุกเทรเมอร์ฟี่แม่นยำกว่า power forward ในวันนี้ครับเฮอร์เบิร์ตโจนส์ถอยมาเล่นในตำแหน่งนี้ครับปกติจะโดดเด่นเรื่องเกมรับมากกว่าครับดวลกับจาเลนวิลเลียมส์ครับนาทีนี้ก็ต้องบอกว่าจาเลนวิลเลียมส์ได้ทั้งเกมรุกและเกมรับจริงๆครับครบเครื่อง ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับน่าจะเดือดอีกแล้วสำหรับโยนัส วลานซูนัสครับจะได้ดวลกับเซนเตอร์ร่างบางของ OKC เชตโฮมเกรนครับ draft อันดับ 2 ปี 2023 ตำแหน่งนี้เรื่องเกมรุกผมว่าเชตดูดีกว่า ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านครับสำคัญที่สุดอย่างไซออนวิลเลียมสันครับก็เจ็บ hamstring เหมือนเดิม น่าจะกลับมาได้ในเดือนหน้าครับ ซึ่งตอนนั้น New Orleans Pelicans อาจจะตกรอบไปแล้วก็ได้ครับ ส่วน Oklahoma City Thunder ครับผู้เล่นชุดหลักชุดใหญ่ชุด 1 ชุด 2 อยู่กันครบจริง ๆ และนี่เป็นผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านนกกระทุง New Orleans Pelicans ประกอบไปด้วย CJ McCollum Brandon Ingram Trey Murphy the Third Herbert Jones และโยนัส วลานซูนัส ส่วน Oklahoma City Thunder ประกอบไปด้วยมหาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ โจสกิดดี้ ลูเจนส์ดอตจาเลนวิลเลียมส์ และเชตโฮมเกรน สถานการณ์ล่าสุดครับ Oklahoma City Thunder ครับก็นำอยู่ 2-0 ในซีรีส์ครับ เพราะฉะนั้นในเกมนี้ New Orleans Pelicans ครับถ้าแพ้อีกก็ถือว่าตกรอบไป 99%ครับ โดยการจับคู่ matchup ดวลกันวันนี้ครับ ตัวความหวังของเพลิแคนอย่าง CJ McCollum ครับในรอบเพลย์ออฟกดไป 17.5 แต้มต่อเกม ถ้าเทียบกับเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ถือว่าห่างกันมากครับ โดยเชกดไปถึง 30.5 แต้มต่อเกมครับในรอบเพลย์ออฟ ส่วนเปอร์เซ็นต์ field goal ครับ CJ McCollum อยู่ที่ 42%ส่วนเชอยู่ที่ 56%ถือว่าค่อนข้างจะห่างกันพอสมควรสำหรับแม่ทัพ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ การแข่งขันในเกมล่าสุดครับ Oklahoma City Thunder ก็โชว์ประกาศศักดาครับความเป็นอันดับหนึ่งของสายตะวันตกครับ เอาชนะพิลิแคนไปได้แบบขาดลอยครับ เรื่องของการ rebound ทั้ง 2 ทีมอาจจะมีความใกล้เคียงกันครับ แต่เปอร์เซ็นต์ field goal นะฮะก็ต้องยอมรับว่า OKC แม่นกว่ามากจริงๆ ในวันนี้แม้เป็นทีมเยือนก็น่าจะบุกมาชนะได้เป็นเกมที่ 3 ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ